วันที่ 29 กันยายน ปี 1918 ขณะที่โรคไข้หวัดระลอก 2 ที่กำลังระบาดในเมืองนิวยอร์ก ค่ายเดเวนส์ ค่ายแกรนท์ และเมืองฟิลาเดลเฟีย กำลังค่อยๆดีขึ้น เรือชื่อเลไวอาตันกำลังแล่นออกจากท่าเรือที่เมืองโฮโบเกน รัฐนิวเจอร์ซีย์ เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังประเทศฝรั่งเศส บนเรือมีทหารและบุคลากรทางการแพทย์รวมกันประมาณหมื่นกว่าคน ทหารส่วนหนึ่งบนเรือเดินทางมาจากค่ายแกรนท์ ส่วนหนึ่งเดินทางมาจากค่ายเดเวนส์ และอาจจะมีทหารหมอหรือพยาบาลบางคน ไปยืนชมขบวนพาเหรดที่เมืองฟิลาเดลเฟียก่อนจะมาขึ้นเรือก็เป็นได้ การบรรทุกคนจำนวนหมื่นกว่าคนขึ้นเรือเช่นนี้ ก็เกินจำนวนที่เรือจะบรรทุกได้ปลอดภัยไปมาก ทำให้ทหารบนเรือต้องอยู่กันอย่างแออัด แต่แผนก็ถูกวางไว้เป็นอย่างดี ทหารทั้งหมดจะถูกแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ และเข้าพักในห้องที่ปิดสนิทห้องละไม่กี่คน ดังนั้นถ้าเกิดมีคนป่วยหลุดรอดขึ้นบนเรือไปได้ โรคก็จะระบาดอยู่แค่ในห้องห้องเดียว ไม่ระบาดไปห้องอื่น แต่สัญญาณของความหายนะเริ่มมีให้เห็น ตั้งแต่เรือยังไม่ออกจากท่าเรือ ระหว่างที่ทหารเดินทางมาจากค่ายต่างๆ มีทหารจำนวนไม่น้อยที่มีไข้ระหว่างทาง บางคนเมื่อมาถึงท่าเรือยังไม่ทันได้ขึ้นเรือ ก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล เพราะป่วยเกินกว่าจะเดินทางได้ไหว บางคนล้มลงขณะยืนต่อคิวขึ้นเรือ ทหารที่ป่วยจนไม่สามารถเดินทางขึ้นเรือไปได้ในวันนั้น มีมากถึง 120 คน คำถามคือ ระหว่างที่เดินทางมายังท่าเรือ คน 120 คนนี้ได้แพร่เชื้อไปให้คนอื่นเท่าไหร่แล้ว เมื่อทหารเริ่มขึ้นเรือ ก็มีทหารที่ป่วยจนต้องไปรายงานตัวที่ห้องพยาบาลบนเรือ ตั้งแต่เรือยังไม่แล่นออกจากฝั่ง ทหารบางคนป่วยหนักจนถูกส่งตัวลงมาจากเรือ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติ และพบว่ามีคนป่วยบนเรือมากขนาดนี้ เรือลำนี้ไม่มีทางจะได้แล่นออกจากฝั่งอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ การเดินทางในครั้งนั้นจะเป็นหายนะกลางมหาสมุทรที่ศพทหารจำนวนมาก ถูกทิ้งลงทะเลสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลงไปในประวัติศาสตร์พอดแคสต์กับผมหมอเอ้ว นายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดา สำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นตอนที่ 4 นะครับ ของไข้หวัด 1918 นะครับ หรือว่าที่รู้จักกันในภาษาอังกฤษว่า 1918 flu นะครับ สำหรับเรื่องราวที่จะคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับ เป็น episode สุดท้ายของซีรีส์นี้ เราจะไปคุยถึงการเดินทางของโรคระบาดระลอกที่ 2 นะครับ ที่เดินทางออกจากอเมริกา ขึ้นฝั่งที่ยุโรป และระบาดไปทั่วโลก เมื่อเรือเลไวอาตันเริ่มออกเดินทาง มาตรการต่างๆที่ถูกวางไว้ก็เริ่มนำมาใช้ ทหารถูกส่งตัวเข้าไปเก็บตัวในห้องตามแผน แต่แผนนี้มีช่องโหว่ขนาดใหญ่มากอยู่อย่างหนึ่ง เพราะเมื่อถึงเวลาต้องกินอาหาร ทุกคนจะต้องไปกินอาหารที่ห้องอาหารเดียวกัน แม้ว่าจะมีแผนเตรียมไว้แล้วว่าให้ทหารผลัดกันไปกิน เพื่อป้องกันความแออัด แต่ทหารก็ยังต้องไปนั่งโต๊ะเดียวกับที่คนก่อนหน้าเคยนั่ง จับสิ่งที่คนอื่นเคยจับมาก่อน และสัมผัสไวรัสที่คนก่อนหน้าเผลอป้ายทิ้งเอาไว้ เช้าวันที่ 30 กันยายน หรือ 1 วันหลังเรือออกจากท่า ห้องพยาบาลของเรือก็เต็มไปด้วยคนป่วย จนไม่สามารถรับคนป่วยเพิ่มได้อีก ทำให้ต้องมีการจัดห้องพักบางส่วนมาทำเป็นห้องพยาบาล และด้วยความที่เรือแออัดมาก เมื่อมีคนป่วยมากขึ้น สุขอนามัยในเรือก็เริ่มแย่ลงอย่างรวดเร็ว ทั้งสารคัดหลั่ง ทั้งการระบายอากาศที่ไม่ดีนัก เมื่อจำนวนคนป่วยมีมากเกินกว่าจะไปนอนในห้องพยาบาลได้ ทหารที่ป่วยบางส่วนจึงต้องไปนอนในห้องแคบๆรวมกับทหารอื่นที่ยังไม่มีอาการป่วย ทหารที่ป่วยบางคนนอนหมดสติอยู่ในห้อง จนเพื่อนร่วมห้องต้องไปช่วยกันหามไปส่งห้องพยาบาล จำนวนคนป่วยมีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนต้องมีการขนป่วยบางส่วนขึ้นไปนอนรักษาตัวที่ดาดฟ้าเรือ เมื่อมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปมา พื้นเรือหลายแห่งจึงเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำมูก น้ำลาย เสมหะ แล้วก็เลือดกำเดา จนพื้นเปียกลื่น ใครเดินมาเหยียบก็จะนำคราบเลอะเหล่านั้น ย่ำต่อไปที่อื่นๆ จนทั่วเรือ การเดินทางในครั้งนั้นทั้งหมดกินเวลาประมาณ 10 วัน วันที่ 3 หลังเรือออกจากท่า ผู้ป่วยรายแรกก็เสียชีวิตลง และด้วยความที่หมอกลัวว่าศพอาจจะเป็นแหล่งระบาดของโรค ศพบางส่วนจึงถูกโยนฝังไว้ในพื้นทะเล วันที่ 5 ตุลาคม มีคนเสียชีวิต 10 คน วันที่ 6 ตุลาคม มีคนเสียชีวิต 24 คน วันที่ 7 ตุลาคม มีคนเสียชีวิต 31 คน ช่วงเวลาที่สถานการณ์กำลังเลวร้ายสุด เรือเพิ่งจะเดินทางไปได้แค่ครึ่งทางเท่านั้น กลางมหาสมุทรที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือได้ หมอและพยาบาลต้องทำงานกันทั้งที่เครื่องมือมีจำกัดอย่างมาก เรือเดินทางไปถึงประเทศฝรั่งเศสในวันที่ 8 ตุลาคม เมื่อเรือไปถึงมีผู้ป่วยที่ต้องหามเปลลงจากเรือเพราะว่าเดินเองไม่ไหว 966 คน ทหารที่ป่วยในช่วง 10 วันนั้นรวมกันประมาณทั้งหมด 2,000 คน และมีทหารเสียชีวิตระหว่างการเดินทาง 70 คน มีคนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลังจากที่ลงจากเรืออีก 14 คน ไม่มีใครรู้ว่าถ้าการเดินทางนั้นยืดยาวไปอีกสัก 2-3 วัน โรคและจำนวนผู้ป่วยเสียชีวิตจะเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ส่งทหารทั้งหมดที่ฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้ว เรือเลไวอาตันก็แล่นกลับไปที่เมืองโฮโบเกน เพื่อรับทหารกลุ่มใหม่มาอีก วนไปมาเช่นนี้อีก 10 กว่ารอบ ตลอดที่เราคุยกันมานับตั้งแต่โรคเริ่มระบาดระลอกที่ 2 ที่นิวยอร์ก เราแทบไม่ได้ยินเลยว่ารัฐบาลกลางของอเมริกามีนโยบายต่อโรคอย่างไรบ้าง เราแทบไม่ได้ยินเลยว่า ประธานาธิบดีออกคำสั่งอะไรบ้าง คำถามคือ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ทำไมรัฐบาลกลางดูเพิกเฉยต่อการระบาดของโรคเช่นนี้ ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันนะครับขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 2 ด้วยนโยบายหาเสียงหลักก็คือว่าการไม่พาอเมริกาเข้าร่วมในสงครามที่ชาวยุโรปฆ่าฟันกันเอง แต่ภายหลังได้ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างอเมริกาและยุโรป รวมถึงประชาชนอเมริกันที่เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยเรือดำน้ำของเยอรมัน ทำให้อเมริกา ไม่สามารถที่จะเลี่ยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามโลกได้ สุดท้ายอเมริกาก็ต้องประกาศเข้าร่วมสงคราม แต่การเปลี่ยนใจมาเข้าร่วมสงครามก็จะเหมือนหักหลังฐานเสียงของประชาชนที่เลือกประธานาธิบดีวิลสันเข้ามา ตัวประธานาธิบดีและรัฐบาลกลางจึงต้องหาทางโน้มน้าวสังคมด้วยการสร้างกระแสสังคมขึ้นมา โดยการตั้งคณะกรรมการที่มีชื่อว่า Committee on Public Information หรือว่าย่อว่า CPI ทีม CPI จะพยายามสร้างข่าวปลุกใจและสร้างกระแสรักชาติ ผ่านสื่อหนังสือพิมพ์ แมกกาซีน โปสเตอร์ และก็ภาพยนตร์ต่างๆออกมามากมาย นอกจากนี้ยังมีการฝึกนักพูดประมาณ 7,500 คนให้กระจายตัวออกไป เพื่อไปพูดตามที่ต่างๆทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นตามโรงหนัง สวนสาธารณะ ตามโบสถ์ เป้าหมายคือเพื่อปลุกกระแสรักชาติให้คนรู้สึกว่า ถ้าชาวอเมริกันรักชาติจริง จะต้องสนับสนุนอเมริกาในการทำสงครามด้วย ดังนั้นในทางหนึ่ง ประธานาธิบดีกำลังโน้มน้าวให้คนอเมริกาสนใจสงครามและอยากเข้าร่วมสงคราม แต่ขณะเดียวกัน โรคหวัดที่กำลังระบาดอย่างหนัก ก็ทำลายขวัญและกำลังใจ ทำลายความฮึกเหิมของชาวอเมริกัน ประธานาธิบดีและรัฐบาลกลาง จึงเลือกที่จะทำเหมือนว่าไม่มีโรคหวัดระบาดเกิดขึ้น และไม่เพียงแค่เพิกเฉยต่อการระบาดของโรค แต่ยังมีการลงโทษหนังสือพิมพ์หรือสื่อที่รายงานข่าวเรื่องโรคระบาดอีกด้วย ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 1918 ขณะที่สถานการณ์สงครามขณะนี้เห็นได้ชัดว่าทางสัมพันธมิตรจะชนะสงครามแน่ๆ สิ่งที่ต้องทำก็มีเพียงแค่รีบส่งทหารจำนวนมากไปปิดฉาก ขับไล่แล้วก็ยึดดินแดนต่างๆคืน แต่ก็เห็นได้ชัดเช่นกันว่าโรคไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดในค่ายทหารใหญ่ๆเกือบทั่วอเมริกา ประธานาธิบดีวิลสันจึงเรียกที่ปรึกษาทางด้านการแพทย์และการทหารมา เพื่อมาถกเถียงกันว่าควรจะทำอย่างไรดี สิ่งที่ประธานาธิบดีวิลสันกำลังพยายามตัดสินใจก็คือ เขาจะส่งทหารอเมริกันจำนวนมากขึ้นเรือไปฝรั่งเศสดีหรือไม่ ในขณะที่กำลังตัดสินใจอยู่นี้เรือเลไวอาตันซึ่งเป็นเรือลำแรกที่ขนทหารอเมริกันไปยุโรป กำลังเดินทางอยู่กลางมหาสมุทร ซึ่งก็พอจะเห็นแล้วว่าการส่งทหารไประหว่างที่มีโรคระบาด มันมีอันตรายมากแค่ไหน แต่ก็เป็นที่เห็นได้ชัดว่าทางทหารและทางการแพทย์ มองจากคนละมุมกัน ทางฝั่งหมอก็มองว่าการระดมพลและพยายามส่งทหารไปยุโรปในเวลานี้ มันกลับเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้โรคระบาดเนี่ยเลวร้ายลงและยังเป็นการส่งโรคหวัดระลอก2ไปยังแนวหน้าอีกด้วย ส่วนฝ่ายกองทัพก็มองว่า ประธานาธิบดีต้องชั่งน้ำหนักระหว่างทหารที่เสียชีวิตจากโรคระบาด กับทหารที่จะเสียชีวิตถ้าสงครามยืดเยื้อออกไป เพราะการส่งทหารออกไปจำนวนมากๆจะทำให้สันติภาพคืนกลับมาได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ทางกองทัพยังมองว่าความเสี่ยงของโรคระบาดสามารถจัดการได้ด้วยการคัดกรองดีๆหลายๆรอบ เช่นคัดกรองที่ค่ายทหารก่อนที่จะส่งทหารเดินทางมาขึ้นเรือ และเมื่อเดินทางมาถึงท่าเรือแล้วก็คัดกรองอีกรอบเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีคนป่วยขึ้นไปบนเรือ แต่ทางฝั่งแพทย์ก็แย้งว่าการคัดกรองที่มีใช้กันอยู่มันไม่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอ เพราะจะมีคนป่วยที่ยังไม่มีอาการ หรือไม่มีอาการเลยแต่สามารถแพร่เชื้อได้ขึ้นไปบนเรือได้อยู่ดี สุดท้ายประธานาธิบดีวิลสันก็ต้องตัดสินใจ และเขาก็ตัดสินใจว่า อเมริกาจะส่งทหารหลายแสนคนไปปิดฉากสงครามในยุโรป ประธานาธิบดีวิลสันรู้ดีว่าการตัดสินใจของเขาหมายถึงการส่งคนหนุ่มจำนวนมากไปตายด้วยโรคระบาด แต่เขาก็รู้ว่าถ้าเขาไม่ส่งทหารไปตอนนี้ทหารจำนวนมากก็ต้องตายจากสงครามที่ยืดเยื้อออกไปเช่นกัน แต่ที่เขาไม่รู้คือทางเลือกไหนจะมีคนตายมากกว่ากัน ทางเลือกที่เขาเลือกจะนำไปสู่การระบาดของโรคในระดับที่ไกลกว่าที่จินตนาการไว้มาก แล้วก็เป็นอย่างที่ประธานาธิบดีวิลสันต้องการ ในที่สุดสงครามโลกก็สิ้นสุดลง วันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1918 คือวันสงบศึกหรือว่า Armistice Day สงครามในยุโรปจบลงพร้อมๆกับที่การระบาดของโรคในอเมริกาสงบลง แต่การระบาดระลอก2ที่เดินทางไปพร้อมกับทหารอเมริกา เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นในบริเวณอื่นของโลก ทหารตามสมรภูมิต่างๆเมื่อแยกย้ายกลับประเทศก็นำโรคหวัดติดตัวกลับไปด้วย การระบาดระลอกนี้ลามออกไปทั่วทุกทวีปอย่างรวดเร็วเหมือนไฟป่า ตลอดเส้นทางที่ลามไปไม่ว่าจะผ่านไปที่ไหน ก็จะทำให้มีผู้เสียชีวิตสูงกว่าระลอกแรกมาก การระบาดในแต่ละประเทศก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ขึ้นกับวิธีปฏิบัติของประชาชนประเทศนั้นว่า ระวังการแพร่ระบาดมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่ไข้หวัดระลอกสูงระบาดอยู่นานหลายเดือน โรคก็เริ่มซาลงในเดือนมีนาคมปี 1919 หลายประเทศเช่น สเปน อังกฤษ เม็กซิโก มีการระบาดของไข้หวัดเป็นระลอกที่ 3 แต่ก็ไม่รุนแรงมากนัก ก่อนที่จะสงบลงอีกครั้งประมาณเดือนมิถุนายนปี 1919 แต่บางบริเวณของโลก เช่นที่อินเดีย โรคระบาดวนเวียนกลับไปกลับมานานเป็นปี กว่าจะสงบลงจริงๆ ในต้นปีคริสตศักราช 1920 สำหรับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ไข้หวัด 1918 ทิ้งไว้ให้กับโลกนั้น ทุกวันนี้ก็ยังรวบรวมได้ไม่ครบดี หลังจากที่สงครามจบสิ้นลงใหม่ๆ มีการประมาณว่ามีผู้เสียชีวิตจากไข้หวัดอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านคน แต่เมื่อมีข้อมูลเพิ่มขึ้น ตัวเลขนี้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด ปัจจุบันประมาณกันว่า ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อประมาณ 500 ล้านคน หรือประมาณ 1 ใน 3 ของประชากรโลกขณะนั้น ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตทั่วโลกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50-100 ล้านคน ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดก็คือประเทศอินเดีย โดยมีผู้เสียชีวิตประมาณ 15 ล้านคน รองลงมาเป็นอินโดนีเซีย ที่มีผู้เสียชีวิตประมาณ 4 ล้านคน ส่วนชาวอเมริกันที่เชื่อว่าเป็นคนส่งออกไข้หวัดระลอกที่ 2 เสียชีวิตประมาณ 675,000 คน ประเทศอื่นๆ เช่นฝรั่งเศสเสียชีวิตประมาณ 400,000 คน ประเทศญี่ปุ่นเสียชีวิตประมาณ 390,000 คน สำหรับผู้เสียชีวิตชาวสยามอยู่ที่ประมาณ 80,000 คน โดยโรคน่าจะกลับมาพร้อมกับทหารที่ไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่ 1 การระบาดของโรคหวัดในปี 1918 นี้นะครับ ให้บทเรียนที่สำคัญข้อหนึ่งแก่หมอและนักวิทยาศาสตร์ก็คือว่า โรคไข้หวัดอินฟลูเอนซ่านะครับ ไม่ใช่แค่ไข้หวัดธรรมดาอีกต่อไป เพราะโรคนี้มีศักยภาพที่น่ากลัวกว่าที่คิดไว้มาก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้ว่าในระยะเวลา 100 ปีที่ผ่านมา เราจะมีเทคโนโลยีและความรู้ที่ดีกว่าในปี 1918 มาก อย่างน้อยๆ ปัจจุบันนะครับ เราก็รู้ว่าสาเหตุของโรคไข้หวัดใหญ่นะครับ เกิดจากเชื้อไวรัส ไม่ได้เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อย่างที่เคยเชื่อในยุคนั้น เรามีกล้องจุลทรรศน์ที่จะสามารถเห็นไวรัสตัวเป็นๆได้ เราสามารถที่จะศึกษาพันธุกรรมของไวรัสได้ เรามียาที่พอจะยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้ และเราก็มีเครื่องช่วยหายใจที่ทันสมัย แต่เมื่อมาถึงอาวุธหลักที่เราต้องใช้สู้กับไวรัส วิธีที่ดีที่สุดที่เรามี ก็ยังใช้วิธีเดียวกับที่มนุษย์เคยใช้สู้กับไข้หวัดในปี 1918 การล้างมือให้สะอาด การทำ social distancing ก็ยังเป็นกลยุทธ์หลักที่เราต้องทำให้ดีที่สุด และที่สำคัญที่สุดของการเอาชนะการระบาดของโรคไวรัสได้ ก็คือการร่วมมือกันระหว่างมนุษย์ทุกคน เพราะการต่อสู้กับไวรัสเราจะชนะคนเดียว ชนะจังหวัดเดียว หรือชนะประเทศเดียวไม่ได้ ถ้ามีคนไหนจังหวัดไหนหรือประเทศไหนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คือยังมีการระบาดอยู่ โรคก็มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์ หรือกลับมาระบาดเป็นระลอกที่ 2 หรือ 3 ได้อีก บทเรียนอีกข้อที่สำคัญที่เราได้เห็นก็คือว่าการต่อสู้กับโรคระบาดนั้นเราจะเผลอละหลวมไม่ได้เลยเพราะความล่าช้าเพียงแค่ไม่กี่วันหรือการผ่อนปรนกฎข้อห้ามด้านความปลอดภัยลงบ้างเช่นที่เกิดขึ้นในค่ายแกรนหรือเรือเดินสมุทรเลไวอาตัน อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างกันหลายหมื่นหลายแสนหรือว่าหลายล้านชีวิต เพราะเรารู้ว่าไวรัสก่อโรคเหล่านี้ยังคงอยู่ และเรารู้ว่าพวกมันยังคงกลับมาเรื่อยๆ เช่น ในปี 1957 มีการระบาดของไวรัส H2N2 ในปี 1968 มีการระบาดของไวรัส H3N2 ในปี 1997 มีการระบาดของไวรัส H5N1 และในปี 2009 มีการระบาดที่สร้างความตื่นตัวในวงการวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์มากที่สุด เพราะเป็นการกลับมาของโรคระบาด H1N1 หรือไข้หวัดหมู ซึ่งเป็นไวรัสตัวเดียวกับที่ระบาดในปี 1918 การควบคุมโรคระบาดที่เกิดขึ้นในอดีตได้ดีทำให้เราอาจจะหลงคิดไปว่าไวรัสไม่สามารถจะกลับมาทำร้ายมนุษย์ได้เหมือนที่เคยทำได้ในปี 1918 แต่แล้ว SARS-CoV-2 ซึ่งก่อให้เกิดโรคโควิด -19 ก็เกิดขึ้น มนุษย์เราจึงค้นพบอีกครั้งว่าเราไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้น ในธรรมชาติยังมีไวรัสที่พร้อมจะดุร้ายและพร้อมที่จะกระโดดจากสัตว์มาสู่คนอีกมากมาย เราแค่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเอง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ 1918 Flu นะครับหรือไข้หวัดที่ระบาดไปทั่วโลกในปี 1918 แล้วก็เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบพอดแคสต์นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แนะนำต่อเขียนคอมเมนต์หรือเขียนรีวิวให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันมาจนถึงตอนท้ายของ episode แล้วเรามาพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสวัสดีทุกคนครับ